เอาดิ มีความสุขด้วยและได้บุญด้วย กินอาหารผักไร้สารพิษ <laughs> มาที่นี่สบายกว่า
สบายยังไง
สบายเพราะว่ามีอาหารอะไรเยอะ แล้วก็มี เพื่อนเยอะ แล้วก็มี ลูกเขาเขาเดียวกันอะทำครัวสนุกสนาน <laughs> อยู่ได้ฟังเทศพระครูแล้วรู้สึกดีใหญ่ค่ะ <laughs>
ฟังอะไรอะพ่อครูพูดว่ายังไงบ้าง
พูดหลายอย่างพูดเตือนว่า ไอ้ อะไรนะ กายนอกกายไหนอะไรนะทุกอย่างเลย <laughs> พอเข้าใจแล้วค่ะที่พ่อท่านพูดอ่ะ พอเข้าใจแล้วไปอยู่กับสองปีแล้วอ่ะ ปลูกพริกปลูกถั่วแล้วก็รดน้ำข้าวโพด มีหญ้าผักปั่นแล้วก็ฟักทองน่ะที่หน้าวัดปฐมน่ะมีทุกอย่างเลยมาดูได้เลย <laughs> มีทุกอย่างเลยมาดูที่อย่างละเล็กอย่างละน้อยมีก็คนมองอ่ะดอกไม้ก็มีหน้าบ้านปฐมอ่ะ <laughs> มะเขือส้มก็เป็นดงเลย <laughs> ฉันไม่มีภาระอะไรฉันก็มาได้ <laughs> มีมีมีพี่น้องก็เสียไปแล้วสามสี่คน <laughs> ไปด้วย ไม่มีเพื่อนปรึกษาแล้วว่ามาอยู่นี่มีเพื่อนเยอะหายห่วงถึงบ้านเลย เออ เนี่ยมาอีกคนแล้วเพื่อนอ่ะ <laughs>